สวัสดีครับทุกท่านมาพบกับช่องตะวัน คลิปนี้ก็เดินทางมาถึง EP ที่ 15 ของงวดวันที่ 1 กันยายน 68 เป็นเลขดับบนเลขดับล่าง สำหรับหน้าแรกเป็นเลขดับบนทุกหลัก เลขดับบนริมโขง110และหน่วยบน ของแอดนาคิโน ถ้าดูใน3งวดที่ผ่านมา ดับบนหลุดไป1งวด ก็คืองวดวันที่ 16 กรกฎาคม แต่ใน2งวดล่าสุด สามารถดับบนผ่านได้ทั้ง2งวดนะครับ ล่าสุดให้3ดับบน สลากรัฐบาลออก 994 865 สามารถดับบนผ่าน สำหรับวันนี้แอดนาคิโน ให้4ให้4ดับบนทุกหลัก ให้4ดับบนริมโขงนะครับ หลังจากที่ดูเลขดับบนริมโขงทุกหลักกันแล้ว รอบนี้มาดูเลขดับหลัก10หน่วยบน หรือว่าเลขดับใน2ตัวบน ของแอดนาคิโนเหมือนเดิม ถ้าดูใน3งวดที่ผ่านมา ดับหลัก10หน่วยบนหลุดไป2งวดนะครับ ดับหลุดไป2งวด แต่ว่าในงวดล่าสุด ให้0ดับที่หลัก10หน่วยบน สลากออก65ดับผ่าน สำหรับวันนี้แอดนาคิโน ให้0ให้0ดับที่หลัก10หน่วยบนเท่านั้น จากนั้นมาดูชุดดับ2ตัวบนกันนะครับ ซึ่งจะให้แต้มดับมา แล้วนำแต้มดับไปเจาะเป็นเลขดับ2ตัวบนไปและกลับมีทั้งหมด10ชุดด้วยกัน ของแอดนาคิโน ถ้าดูใน3งวดที่ผ่านมา สามารถให้ดับชุด2ตัวบนผ่านได้ทั้ง3งวดติด งวดล่าสุดให้แต้ม1ดับแต้มชุด2ตัวบน สามารถดับผ่าน สำหรับวันนี้แอดนาคิโน ให้แต้ม3ให้แต้ม3ดับแต้มหลัก10หน่วยบน เลขดับ10ชุดตามภาพเลยนะครับทุกท่าน 03 12 21 30 49 เป็นต้น หลังจากที่ดูเลขดับของแอดนาคิโน รอบนี้มาดูเลขดับของแอด Apple Lucky นะครับ ซึ่งสไลด์นี้หน้านี้เป็นดับคู่โต๊ดบน ซึ่งจะให้ดับคู่โต๊ดบนมา1ชุดนะครับ3งวดที่ผ่านมา สามารถดับคู่โต๊ดบนผ่านได้ทั้ง3งวดติด งวดล่าสุดให้คู่3กับ4ดับคู่โต๊ดบน สามารถดับผ่าน สำหรับวันนี้แอด Apple ให้คู่2กับ3ให้คู่2กับ3ดับคู่โต๊ดบน1ชุด จากนั้นมาดูเลขดับบนทุกหลักกันนะครับ เป็นเลขดับทั้ง3หลัก ไม่น่ามาใน3ตัวบนของแอด Apple เหมือนเดิม ถ้าเราดูใน3งวดที่ผ่านมา สามารถดับบนผ่านได้ทั้ง3งวดติดนะครับ ล่าสุดให้2ดับบน สามารถดับผ่าน สำหรับวันนี้แอด Apple ให้2ให้2ดับบนทุกหลักนะครับ ซึ่งให้2ดับเหมือนในงวดที่ผ่านมา หลังจากที่ดูเลขดับบนทุกหลัก รอบนี้คิวนี้มาดูเลขดับล่างทุกหลัก เลขดับหลัก10และหลักหน่วยล่างของแอด Apple ถ้าดูใน3งวดที่ผ่านมา สามารถดับล่างผ่านได้ทั้ง3งวดติดนะครับ ดับผ่านมาแล้ว3งวดติด ซึ่งในงวดล่าสุดให้1ดับล่าง สลากรัฐบาลออก63สามารถดับล่างผ่านได้ทั้ง2หลัก สำหรับนี้แอด Apple ให้1ให้1ดับล่างทุกหลักนะครับ ให้1ดับใน2ตัวล่าง จากนั้นมาดูเลขดับแต้มรวมหลัก10หน่วยบนกันนะครับ หรือว่าแต้มดับใน2ตัวบน หลัก10และหลักหน่วยบน ของแอด Apple ถ้าดูใน3งวดที่ผ่านมา สามารถดับแต้มหลัก10หน่วยบนผ่านได้ทั้ง3งวดติด งวดล่าสุดให้แต้ม3ดับแต้มหลัก10หน่วยบน ออกเท่ากับแต้ม1สามารถดับแต้มผ่าน สำหรับนี้แอด Apple ให้แต้ม9ให้แต้ม9ดับแต้มหลัก10หน่วยบนเท่านั้นนะครับ ต่อไปก็มาดูดับแต้มรวม หลัก10หน่วยล่างกัน หรือว่าดับแต้มล่างทุกหลักนะครับของแอด Apple เหมือนเดิม ถ้าเราดูใน3งวดที่ผ่านมา ดับแต้มล่างผ่านได้2งวดนะครับ ดับหลุดไป1งวด งวดที่หลุดก็คืองวดล่าสุด สลากออกเท่ากับแต้ม9ให้แต้ม9ดับก็ดับหลุดไป สำหรับวันนี้แอด Apple ให้แต้ม3ให้แต้ม3ดับแต้มหลัก10หน่วยล่าง หรือว่าดับแต้มล่างนะครับ จากนั้นเรามาดูเลขดับล่างตามหลักกันนะครับ ซึ่งสไลด์นี้เป็นเลขดับหลัก10ล่างเท่านั้น เป็นเลขที่ไม่น่ามาที่หลัก10ล่าง ของแอด Apple 3งวดที่ผ่านมา สามารถดับ10ล่างผ่านได้ทั้ง3งวดติดนะครับ ซึ่งในงวดล่าสุดให้4ดับ10ล่าง6มาอยู่10ล่างสามารถดับ10ล่างผ่าน สำหรับวันนี้แอด Apple ให้3ให้3ดับ10ล่างเท่านั้นนะครับ3ไม่ควรมาที่หลัก10ล่างในงวดนี้ หลังจากที่ดูเลขดับหลัก10ล่าง รอบนี้มาดูเลขดับหลักหน่วยล่างกันนะครับ เป็นเลขที่ไม่น่ามาที่หลักหน่วยล่าง ของแอด Apple เหมือนเดิม ถ้าดูใน3งวดที่ผ่านมา ดับหน่วยล่างหลุดไป1งวดนะครับ ก็คืองวดวันที่1สิงหาคม แต่ว่าก็สามารถดับหน่วยล่างผ่านได้2งวด ในงวดล่าสุดให้1ดับที่หลักหน่วยล่าง3มาอยู่หน่วยล่างสามารถดับผ่าน สำหรับวันนี้แอด Apple ให้3ให้3ดับที่หลักหน่วยล่างเท่านั้นนะครับ ถ้าดูตามนี้ เลข3ดับล่างทุกหลักนะครับ ทั้งหลัก10และหลักหน่วยล่าง สำหรับคลิปเลขดับบนล่าง EP ที่15มีเพียงเท่านี้นะครับทุกท่าน ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ฝากกดติดตามให้กับช่องให้กับแอดด้วยนะครับเพื่อเป็น กำลังใจให้กัน คลิปต่อไปแอดจะอัพเลขเด่นให้นะครับ สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้นะครับทุกท่านขอลาไปก่อนโชคดีทุกท่านสวัสดีครับ